โอเคนะก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะอยู่กับผมนาย Lazy Gamer นะก็สำหรับวันนี้นะมาเล่นเกม Warface กันนะฮะ โอเค ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยนี่ฮะ มีระบบนี้ด้วยเนี่ยปีนปีนอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ต้องใช้เพื่อนช่วยในบางที่นะฮะ อุ้ย โดนระเบิดโดนระเบิด ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้อ นี่ไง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 ล่ะนี่ไงล่ะ สไลด์ฮะวิธีสไลด์ก็คือกด Shift วิ่งนะฮะแล้วกดตัว F นะฮะตัว F แบบเออ F แบบ อะไรล่ะอะไรล่ะ Triple Kill กันแล้วนะสาม kill แล้วนะฮะ แล้วก็เวลากระสุนใกล้หมดนะฮะให้เรากดอุ้ยเป็นนึง มีแหลกมีแหลกไม่ให้แหลกหรอกพื้นที่เก็บมันเต็มแล้วมันจะเต็มแล้วนะมันเลยกระตุก ในบางจังหวะนะฮะ อุ้ยอื้อหือแค่เฉียวเอาเอาเอา <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างหา แค่เฉียวผมก็ตายแล้ว ถ้าสามใต้หนึ่งครับโอ้โหที่สามนะฮะโอเค ใช้ได้อยู่นะฮะ ไปจ้า ทางนี้ไปได้ไหม โอเค ปีนปึ๊บ ปีนได้อย่างนี้เลยนะฮะ โคตรดีแต่อันนี้ขึ้นไม่ได้เพราะว่าต้องมีสองคนนะ อ้าวยังไม่ตายนี่หว่าแล้วก็นึกว่าตายแล้ว ไอ้บ้า เรียบร้อยเรียบร้อยเก็บสองไหมเก็บสองไหมอื้อหือกระสุน reload พอดีฮะ ซึมเศร้าเหงาเซ็งเลยแถมเมื่อกี้ได้ assist อ๋อได้ kill นี่หว่า <laughs> เยี่ยเหมือนนั่งหลับ <laughs> โอ้แล้วก็เกมนี้มีระบบแต่งปืนนะฮะโดยกดตัว C อย่างนี้นะฮะ โดยเราแต่งอะไรไม่ได้เลยนะฮะไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลย โคตรเซ็ง ช่างแม่ม อีอี อ้าว sniper อยู่ข้างบนนะครับ อุ้ย นี่ไง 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 นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ขึ้นมาอยู่ข้างบนดีนะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ บึ้ม เรียบร้อย <laughs> I believe I can fly เลยปะล่ะ <laughs> โอ้โห ผมนี่ฮามากเลยจังหวะเมื่อกี้ ที่หนึ่งเขาฆ่าที่ยี่สิบเอ็ดนี่เขาทำยังไงฮะ เขาโปรหรือเปล่าฮะ หรืออะไรยังไง ฮึบ ปาระเบิดไป วิ่งไป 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 สไลด์ หันซ้าย ไม่มีใครครับ วิ่งไป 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 ทำอะไร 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 โอ๊ย หืม โดนตุ๋ยตูดเลย อ๋อ ดิ้น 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 ดิ้นแน่นอน ดิ้นแน่นอน แปลกนะตอนเล่นมัน ตอนถ้าเล่นปกตินะ ไม่กระตุกแต่เวลาอัดอะคือมันจะมีค้างไง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มฮาร์ดดิสก์แม่งแล้วสัตว์เพิ่มเป็นหนึ่งเทราไบต์แม่งเลย เอาไอ้เหี้ย พวกมันนี่หว่า แล้วก็วิ่งตามตั้งนาน ไอ้บ้า นี่ไง นี่ไง ยิงเสร็จวิ่งสไลด์หนีฮะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ เรียบร้อยฮะ ขึ้นอยู่ข้างบนทำไมแล้วนั่นน่ะ วิ่ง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 ไป วิ่งไป ไอ้เหี้ยไม่ตาย เอา ฆ่าได้เฉย ทำเหี้ยอะไรสไลด์ทำไม โอ้ย อื้อหือ ยิงกูขนาดนี้หมดแม็กเลยไหมล่ะ ไอ้บ้า ยิงไม่เกรงใจคนอื่นเลย ที่หนึ่งฝั่งเรานี่เขาเปิดโปรป่ะครับเนี่ย ทำไมมันฆ่าได้เยอะจังวะ เหี้ยเอ้ยทำไม ไอสัตว์เอ้ยเอ้ย อื้อหือกำลังหน้าแดงเลย <laughs> แล้วก็สำหรับเกมนี้นะฮะ สามารถเปลี่ยนนี่ได้นะฮะ เปลี่ยนสายเล่นได้นะ มี Assault มีอะไรพวกนี้ละมั้ง ผมก็ไม่รู้หรอก มีปืนกลหนักนะ มีหมอ หมอนี่เพิ่มเลือดได้ อันนี้เพิ่มกระสุนได้ ส่วน Engineer นี่วางระเบิดเป็นกับดักได้นะฮะ ส่วนอันสุดท้ายคือ sniper นั่นเอง โอเค ผมก็เล่นอันนี้แหละ แต่กระสุนไม่ค่อยได้เติมหรอก ตายก่อน เรียบร้อยฮะ จุกอยู่นะ จุกอยู่นะจริงๆ อะไรอ่ะ ปืนอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้โห ปืน อุ้ย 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 แล้วก่อน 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 ปืนใหม่ ปืนใหม่ ปืนในการกับเราแหละ แต่ นี่ เติมไปครับ มันแต่งปืนเรียบร้อย โอ้โห เย็ดเค เย็ดเด้ม เย็ดเด้ม อุ้ย โอ้โห ปืนมันไม่เข้ากับเราเลยอะ ปืนเรามันต้องแบบไม่ติดดอทแต่แบบโง่หลวมๆอะ เออ ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ปืนที่เอาไว้แต่งไอ้พวกนั้นมันเอาไว้เอาทำเอามาจากไหนกันนะ ไปดิ ขึ้นมา อันนี้คืออีกระบบหนึ่งนะ คือระบบเหมือนกดตัว E แล้วก็จะช่วยเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย ทำเหี้ยอะไร อุ้ย อื้อหือ ตายเลย เพื่อนบังอ่ะ โอ้โห มันบุกมันถึงขนาดนี้เลยเนี่ย โอเค กดเลขห้า คลิกขวา คลิกขวาคือเติมกระสุนให้เรานะ ส่วนคลิกซ้ายคือเติมกระสุนให้เพื่อน โอเค อ้าว ทำไมเติมไม่ได้วะ ไปดิ อ้าว แย่งกูเฉย นี่ล่ะ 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 โอเค มาแหละอีกแล้วเหรอ นี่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 ล่ะ นี่ล่ะ โอเค สไลด์ อุ้ย โอ้โห ไอ้บ้า ใคร โอ้โห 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 หมดแม็ก หมดแม็ก หมด โอ้โห หมด หมดแน่นอน เฮ้ย ใครจะชนะวะเนี่ย ทีมเราต้องชนะเดี๋ยวครับ โอ้ชนะอยู่แล้ว โอเค ก็มาเล่นให้ดูกันเท่านี้แหละนะฮะ ที่สองเองว่ะ โอ้โห ที่หนึ่งค่าได้โคตรโหด นะ ก็เนี่ยแหละสำหรับเกม Warface ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะมาเล่นให้ดูกันอีกคราวหน้านะฮะ ตอนนี้ก็โอ้โห ที่สองหน้าตาดีมากเลยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้ากับเกม Warface นะฮะ ตอนนี้ก็ไปละ บาย แล้วก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะฮะ แต่ส่วนมากนี่แชร์ดีกว่านะ แชร์กับ Subscribe เนี่ย <laughs> โอเค ก็ไปละ ไว้เจอกันคราวหน้าครับ โอ้โห ค่าสิบสี่ตายเก้า โอ้ ไม่เป็นไร